สวัสดีค่ะพบกับ KruPloy Berante English นะคะ ในหัวข้อวันนี้คือ Hot Idioms ในข้อสอบ IELTS ที่ต้องรู้ หลายคนก็จะรู้สึกว่าเวลาข้อสอบ IELTS มันเป็นการวัดภาษาในศักยภาพที่เชิงลึกเนาะไม่ว่าจะเป็น listening, speaking, reading and writing ดังนั้นน่ะสิ่งหนึ่งเลยนะ ที่ KruPloy จะบอกว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากที่ทำให้รู้ว่า เฮ้ยเรามีความเป็นฝรั่งในตัวสูงนะ คืออะไรรู้ปะคะ คือการที่เราอ่ะมี idioms หรือสำนวนเยอะ เพราะมันจะทำให้การพูดของเราหรือการที่เราสื่อสารภาษาอังกฤษออกไป เราดูเป็น native speaker มากขึ้นเอาก็เหมือนเอาง่ายๆนะ เอาง่ายๆเปรียบเทียบถ้าเป็นฝรั่ง ฝรั่งพูดกับเราบอกว่า ลางเนื้อชอบลางยาสมมติ พูดประโยคนี้ เราจะว้าวมากเลยว่าแบบเฮ้ย you รู้ได้ยังไงอะหรือสอนหนังสือสังฆราชอย่างเงี้ย โอ้โห เราจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันเก่งอะถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกัน ในข้อสอบ IELTS เขาต้องการวัดศักยภาพภาษาอังกฤษของเราให้ดูมีความเป็น native speaker มากที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณต้องรู้จัก idioms และนี่คือ idioms ที่มีความ hot มาก ๆ ในข้อสอบ โอเค ได้แก่อะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะคำว่ามีความสุขมาก หลายคนบอกคำว่ามีความสุขมาก ใครก็รู้ค่ะ I'm very happy No ไม่ใช่ I'm very happy ค่ะ คือเราจะใช้คำว่า over the moon ทำไมถึงเป็นคำว่า over the moon ปกติพระจันทร์อยู่สูงอยู่แล้วใช่ไหมนี่ครูพยายามจะสอนให้เห็นภาพ พระจันทร์อยู่สูงอยู่แล้ว แต่ถ้าเราบอกว่า โห เรายืนเหนือจากพระจันทร์สูงขึ้นไปอีกอะแสดงว่ามันให้ภาพว่าความรู้สึกมันแบบ เหมือนอยู่บนยอดของภูเขา มันคือรู้สึกที่สุดแล้วที่สุดก็คือรู้สึกมีความสุขที่สุดแล้ว เพราะใช้คำว่า over the moon จึงแปลว่า very happy ไม่ใช่แค่ happy ธรรมดานะ แต่คือ very happy เลยค่ะ นี่คือคำว่า over the moon และสมมติเวลาใช้ในตัวอย่างประโยคเป็นยังไง เราบอกว่า I was over the moon when I saw my results. ฉันมีความสุขมาก ตอนที่เห็นคะแนนสอบ แสดงว่าคำว่า over the moon ตรงนี้จะต้องตามข้างหลัง verb อะไร verb to be ถูกต้องไหมคะ I was over the moon when I saw the results. เวลาที่ฉันเห็นคะแนนเห็นผลลัพธ์ออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ได้ strict ว่า อ๋อ ใช้ over the moon จะต้องใช้กับ verb to be ที่เป็นรูปของ present No ผ่านตาม tense ได้เลย อย่างโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเขามีความสุขมากเลยตอนที่เขาเห็นผลสอบหรือคะแนนสอบที่ออกมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า when I saw saw เป็น verb ช่อง 2 ถูกไหมคะพอเป็น verb ช่อง 2 ปั๊บมันก็คือรูปของ past tense พอเป็นรูปของ past tense ปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นรูปอดีต พอเป็นรูปอดีตปั๊บจึงทำให้การใช้คำว่า I จึงเป็น I was over the moon ไม่ใช่พูดว่า I am over the moon โอเค อันแรกผ่าน อันที่สอง out of the blue out of the blue นะคะ คืออย่างนี้ ให้เปรียบเทียบง่ายๆ ปกติคำว่า blue blue เป็นสีฟ้า สีฟ้าจะใช้สื่อภาพว่าเศร้าใช่ไหมคะ แต่จริงๆ ถ้าเรามองดีๆ สีฟ้า สีฟ้าคือสีคล้ายๆเฉดของเงานะ คล้ายๆเฉดของเงานึกออกไหมคะ เพราะเวลาเราบอกว่าเงาของคนสมมติเราไปยืนกลางแดด เงาของคนจริงๆ ไม่ได้เป็นสีดำสนิทนะ มันจะเป็นแบบ ถ้ามองภาพดีๆ บางที สมมติเราอยู่ในบ้านและเห็นเงาของคน หรือเห็นเงาของวัตถุ มันจะเป็นสีออกแบบเหมือนฟ้าๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่า out of the blue จู่ๆก็โผล่ออกมาจากเงา แปลว่าอะไร เราใช้สำนวนนี้เพื่อที่จะใช้บรรยาย describe บรรยายถึงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบ unexpectedly unexpectedly แปลว่าโดยที่ไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลย ว่ามันจะเกิดแบบนี้ แสดงว่า จู่ๆมันก็เหมือนเป็นโผล่ออกมาจากเงาวึบออกมาอย่างเงี้ย เราตกใจไหมตกใจ เพราะเป็นสิ่งที่เราคาดหวังไหมไม่ได้คาดหวัง นี่คือคำว่า out of the blue จู่ๆก็โผล่ออกมาจากเงา ดังนั้นสำนวนใดๆก็ตามที่ให้ภาพว่าจู่ๆก็โผล่ออกมาจากเงาก็คือให้ภาพว่า เฮ้ย ไม่ได้คิดว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นมาก่อน นี่คือเกิดขึ้นแบบ happen unexpectedly นะคะ เช่นครูบอกว่า yesterday เมื่อวานเนี้ย out of the blue he asked me to marry him จู่ๆเมื่อวานเนี้ย โดยที่ไม่ได้คาดหวังมาก่อนว่าจะเกิดขึ้น เพราะจู่ๆก็เหมือนเป็นเงา ออกมา เกิดอะไรขึ้น เขาขอฉันแต่งงาน อันนี้แสดงว่าผู้หญิงไม่ได้คาดหวังเลยเหรอ ไม่ได้คาดหวังเลยแสดงว่าไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยใช่ไหมคะ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้หญิงก็ควรจะตอบว่า oh yes ถูกไหมแต่หนูจะต้องเก็บอาการนิดนึงนะ ไม่ใช่แบบ oh yes I want to marry you no ก็แบบ oh yes แบบแล้วก็ทำหน้าสวยๆนิดนึงอะไรเงี้ย oh yes oh really ว่ากันไป แต่ต้องทำหน้าสวยๆนิดนึง ไม่ใช่อาการแบบ yes yes I will marry you อย่างเงี้ยไม่ได้ <laughs> มันดูแบบเหมือนแข่งอะไรชนะสักอย่างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวดูไม่สวยนึกออกไหมคะ อันที่สามเขาบอกว่า give someone the green light แปลว่าอะไรวะ หลายคนอาจจะสงสัย แปลว่าอะไรวะ แปลว่าอะไรคะคำพูดสวยๆคือแปลว่าอะไรคะ โอเค เราหยิบยื่นอะไรให้กับใครบางคน ยื่นอะไรให้ ยื่น green light green light คือไฟเขียว ไฟเขียวแสดงว่าอะไร อนุญาต ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าไฟเขียวอะนึกถึงเวลาเราขับรถ ไฟเขียวคือให้ตรงไปได้ แสดงว่าคุณสามารถไปได้ ขับผ่านไปได้ อนุญาตให้คุณผ่านไปได้ แต่ถ้าเป็น red light คือคุณจะต้อง stop ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราอะ give someone the green light แสดงว่าเราอะอนุญาตเขา นี่ก็คือการ give permission to someone เพราะคำว่า permission คือการอนุญาต มาจาก verb คำว่า permit Permit แปลว่าอนุญาต เพราะฉะนั้น permission คือคำนามแปลว่าอนุญาตเป็นการให้อนุญาต เช่นเราบอกว่า I was given the green light to start this new project ก็คือฉันได้รับอนุญาต ฉันได้รับไฟเขียว คือฉันได้รับอนุญาต ได้รับอนุญาตให้ทำอะไร ให้เริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์นี้นะคะ ข้อ 4 be in the red แปลว่าอะไรอยู่ในสีแดง ความหมายของคำว่าอยู่ในสีแดงคือ หนูอาจจะไม่เคยทำบัญชี เพราะว่าวัยพวกเราอ่ะ ต้องไม่ใช่วัยพวกเราวัยหนูสิ อย่างวัยครูอ่ะ มันเห็นตัวเลขบัญชีกันมาหมดแล้ว เพราะว่ามันทำธุรกิจแล้วใช่ไหมคะ มันจะมีตัวเลขสีแดง ถ้าเป็นตัวเลขสีแดง ในหน้าของบัญชีแสดงว่าเนี่ยคุณขาดทุน เพราะฉะนั้นถ้า be in the red แสดงว่ามันอยู่ในสีแดง ตัวเลขนี้อยู่ในสีแดงก็คือ owe money หนูติดหนี้ หนูขาดทุนก็คือหนู not have money นี่คือ be in the red แล้ว be ตรงนี้ก็คือ verb to be ซึ่งต้องผันตาม tense นะคะ เช่นเราบอกว่า sorry I can't afford it ขอโทษจริงๆ ฉันไม่มีปัญญาซื้อหรอก เพราะคำว่า afford แปลว่าซื้อ Afford คือคำว่าซื้อ คือคำว่า buy นี่แหละ แต่มันเป็นคำที่ level คือถ้าใช้ในข้อสอบ IELTS นะ buy จะเป็นคำที่ไม่ใช้ เพราะว่า buy เป็นคำศัพท์เลเวลง่ายเกินไป จะใช้คำว่า afford นะคะ Sorry I can't afford it โหขอโทษจริง ฉันไม่มีปัญญาซื้อหรอก I'm in the red เพราะว่าอะไร เพราะว่าฉันติดหนี้อยู่ ฉันไม่มีเงิน คือฉันเป็นตัวแดงไปหมดแล้วเนี่ย ก็คือเธอเปิดสมุดบัญชีฉันสิ มีแต่ตัวแดงไปหมด แสดงว่าเป็นอะไร เป็นหนี้ get ภาพนะคะ นี่คือ hot idioms แล้วยังไม่จบ อันต่อมาครูบอกว่า learn by heart โห เรียนด้วยใจอะเรียนด้วยใจแสดงว่าอะไร หนูเอาใจใส่ลงไปกับมันจริงๆ ถ้าเรียนด้วยใจ ครูขอแปลเป็นภาษาไทยคือจำขึ้นใจ เพราะมันเรียนด้วยหัวใจก็คือ เราทำความเข้าใจกับสิ่งนี้ ไม่ใช่แค่ just ท่อง เข้าใจไหมคะ แต่เราพยายามทำความเข้าใจกับมันด้วยหัวใจจริงๆ เพราะฉะนั้นด้วยหัวใจก็คือมันจึงจะทำให้เราอะจำขึ้นใจ นี่คือการใช้คำว่า memorize learn by heart คือ memorize memorize เป็น verb ถ้าเป็นคำนามคือคำว่า memory memory แปลว่าอะไร memory แปลว่าความทรงจำนะคะ memoir ก็ความทรงจำเหมือนเป็นบันทึกความทรงจำ memory คือความทรงจำแล้วบอกว่า I learned all my idioms by heart ฉันจำ idioms ทุกตัวได้ขึ้นใจมากนี่คือว่า learn by heart นะคะ เพราะเรียนด้วยหัวใจ learned ตัวนี้เป็น verb ช่อง 2 แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือรูปอดีต tense ตัวนี้คือการบอกเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้น ข้อ 6 pass with flying colors สอบผ่าน แบบติดปีกต้องเข้าใจภาพนะคำว่า flying fly แปลว่าอะไรคะ fly แปลว่าบิน ก็คือผ่านแบบติดปีกเลยแสดงว่าผ่านฉิวเฉียดไหม ไม่ ถ้าผ่านติดปีกคือลอยขึ้นไปเลยถูกต้องไหมคะ ถ้าลอยขึ้นไปมันก็ควรจะเป็นลักษณะว่า ถ้าจะสอบผ่านก็ต้อง pass a test with a high grade นะคะ pass a test with a high grade คือสอบผ่านแบบลอยขึ้นไปเลยเพราะมันติดปีก นี่คำว่า pass with flying colors นะคะ นั่นคือ pass a test with high grades เช่นเราบอกว่า I really hope ฉันหวังจริงๆ หวังว่าอะไร หวังว่า I pass with flying colors ฉันหวังว่าฉันจะสอบผ่านแบบฉลุย เออต้องใช้คำนี้ว่า I pass with flying colors คือสอบผ่านฉลุยไปเลย ข้อ 7 under the weather under the weather เป็นสำนวนที่ถ้าไม่รู้นะ เข้าสอบ IELTS ไม่ได้ under the weather แปลภาพว่า ป่วยทำไมถึงป่วย feeling unwell ทำไมถึงป่วย เพราะว่าให้ภาพว่าหนูอะยืนอยู่ตรงไหน ยืนตากแดดตากฝน เพราะว่าหนูยืนอยู่ใต้สภาพอากาศ คือเหมือนยืนกลางแดดกลางฝน แล้วก็มีแดดส่องหัวเรา มีลมพัดปะทะอะไรอย่างไรนี่คือคำว่า under the weather คือยืนกลางแดดกลางฝนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูว่ายืน under the weather ยืนท่ามกลางสภาพอากาศ ซึ่งกลางแดดกลางฝนก็ไม่แปลกที่หนูจะรู้ feeling unwell รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใช่ไหมคะ นี่คือสำนวนของคำว่า under the weather ซึ่งตัวอย่างประโยคนะที่เอามาจากข้อสอบ IELTS ก็จะเช่น I'm feeling a bit under the weather. A bit คือ a little แสดงว่าถ้า I'm feeling a bit under the weather ก็แสดงว่ารู้สึกไม่สบายนิดหน่อย ไม่ใช่ไม่สบายเยอะ I'm feeling a bit under the weather ก็คือรู้สึกไม่สบายนิดหน่อย I hope I don't have COVID. หวังว่าฉันจะไม่ได้ติดโควิดนะ I hope I don't have COVID. และนี่คือสำนวนดีๆ Hot Idioms ของข้อสอบ IELTS ที่ครูอะค่ะ ได้รวบรวมมาให้ ดังนั้นขออนุญาตแนะนำนิดนึง หลายคนก็จะชอบถามครูพลอยว่าครูคะ ครูสอน IELTS แล้วแบบสมมุตินะ คนไหนที่รู้สึกว่าคลิกกับการเรียนของครูอะค่ะ ครูคะ หนูอยากจะติว IELTS มีไหมคะ นี่คือคอร์ส IELTS ของครูค่ะซึ่งคอร์ส IELTS ก็จะมี 3 แบบ มีแบบ IELTS ปกติ IELTS แบบ Standard แล้วก็ IELTS แบบ Premium ซึ่งทุกคอร์สนะคะ IELTS ทั้ง 3 รูปแบบเนี่ย แถมฟรี ตัวสรุป Grammar สำหรับการข้อสอบ IELTS 2. ตรวจ Writing ฟรีไม่จำกัด ซึ่งเป็นการให้คะแนน band กลับไปด้วยว่า เอ๊ะ ได้คะแนน band เท่าไหร่ และก็ตรวจ speaking ไม่จำกัด เช่นเดียวกันค่ะ ฝากกด like กดแชร์คลิปนี้ของครูพลอยด้วยนะคะ แล้วฝากกดติดตามช่อง KruPloy Berante English ในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ครู และพี่ๆทีมงานทุกคนค่ะ ถ้าใครอยากสอบถามเรื่องของคอร์สตัว IELTS ที่รับรอง band 8 สอบถามเข้ามาได้ทางช่องทาง Line แอดของโรงเรียน หรือว่าจะทักใน Facebook Fanpage ก็ได้ค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย